กราบสวัสดีวันเสาร์ที่ หก พฤศจิกายนครับ สมาชิกทุกท่านอยู่ผมเช่นเคยครับ อาจารย์บัคเราก็จะมาอ่านก่อนเกม Prediction คัดที่เด็ดฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันนะครับ วันนี้คู่เดียวที่เรานำมาฝากกันเป็นเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับศึกแห่งศักดิ์ศรีเราจะมาวิเคราะห์แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ รวมถึงแท็กติกการเล่นของทั้งสองทีมด้วยก็ความพร้อมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันที่ฝั่งแมนยูก่อนนะครับแมนยูจะไม่มีพอล ป็อกบาครับโดนใบแดงจากเกมแดงเดือดนะแล้วก็ ผู้เล่นรายอื่นที่บาดเจ็บได้แก่เอดิสันคาวานี่ครับเอดิสันคาวานี่บาดเจ็บจากเกม ที่เจอกับอตาลันตาในกลางสัปดาห์ครับอย่างไรก็ตามยังมีมาคัส แรชฟอร์ดที่ฟอร์มก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับนั่งรออยู่ที่ข้างสนามคาดว่าอาจจะได้ลงเป็นตัวจริงเลยก็ได้นะครับต้องรอดูว่าโซชาจัดแผนมายังไงนะครับส่วนปัญหาที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ย จะเป็น เซนเตอร์แบ็กนะครับราฟาเอลวารานเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมาแต่ว่าในเกมเกมกลางสัปดาห์ที่เจอกับอัตาลันตาเนี่ยเขาได้ลงเป็นตัวจริงแล้วก็ถูกเปลี่ยนออกตั้งแต่ในครึ่งเวลาแรกนะครับก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะ เพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วก็ลงเล่นไปแป๊บเดียวแล้วก็เปลี่ยนตัวออกต้องดูว่าต้องรอติดตามดูครับว่าจะต้องบาดเจ็บต้องพักยาวขนาดไหนนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บก็เป็นวิกตอร์เรเดเลิฟครับเรเดเลิฟก็ได้รับบาดเจ็บจากการซ้อมนะครับแม้ล่าสุดไม่ได้เดินทางไปกับ ทีมที่อิตาลีด้วยนะวันนี้ก็ต้อง รอเช็คความฟิตว่าจะพร้อมลงสนามหรือเปล่าการคาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามของกูสกอร์เนี่ยเขาคาดว่าวันนี้แมนยูจะมาในระบบหลังสี่นะครับไม่ได้หลังสามแล้ว เขาคาดการณ์อย่างนั้นนะเขาอาจจะคาดการณ์มาจากปัญหา เซนเตอร์แบ็กของแมนยูนะครับว่าไม่มีตัวหลักถึงสองคน ไม่มีตัวเลือกมันน้อยครับเขาอาจจะมองว่าโซชาน่าจะเล่นเป็นหลังสี่แต่ส่วนตัวผมเนี่ยมองว่า ถ้าจะเล่นเป็นหลังสามเหมือนเดิมให้ลุคชอมายืนเซนเตอร์แบ็กสามคนก็ได้นะครับเพราะว่าวิงแบ็กเนี่ยยังมีผู้เล่นอย่าง เดโก้ดาโลหรือว่าเตเลสเนี่ยรอลงสนามอยู่ผมว่ามันก็สามารถทดแทนกันได้นะก็ต้องรอดูครับว่าโซชาจะมาในแท็กติกแบบไหนนะครับผมส่วนผู้เล่นตัวหลักๆคนอื่นก็อยู่กันครบครับคริสเตียโนโรนัลโดบรูโน่เฟอร์นันด์อะไรอยู่กันครบหมดเลยครับผม เรามาดูกันที่ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้างนะครับวันนี้ความพร้อมเฟอร์รานตอเรสเจ็บยาวครับแน่นอนแล้วหนึ่งคนแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่บาดเจ็บเพิ่มเติมเนี่ยคือคายวอลเกอร์นะครับได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมกลางสัปดาห์เช่นกัน รอเช็คความฟิตดูครับว่าจะพร้อมหรือเปล่าอย่างไรก็ตามถ้ายังไม่พร้อม ก็ยังมีผู้เล่นอย่างซินเชนโกรอลงสนามอยู่นะครับอีกคนหนึ่งก็เบนจามินเบนนี่อันนี้ติดติดเรื่องคดีครับไอ้คดีข่มขืนยังกลับมาไม่ได้นะครับส่วนหนึ่งคนที่จะพลาดแน่นอน ราป็อกลาป็อกเนี่ยโดนใบแดงจากเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซนะครับสองประตูต่อศูนย์เกมนั้นเขาโดนใบแดงนะครับเกมนี้ก็ยัง คงโดนแบนอยู่ไม่มีลาป็อกก็น่าจะเป็นโอกาสของจอห์นสโตนครับได้ลง สนามเป็นตัวจริงนะครับ วันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คงมาในระบบเดิมครับ false nine ผู้เล่นตัวรุกก็อยู่กันครบนะครับยังมีลาฮิมสเตอร์ลิงและริยาดมาเลสนะครับที่ยังไม่ได้อยู่ในการคาดการณ์ของเขาก็ ตัวจริงกับตัวสำรองก็พอกันเลยนะครับ อีคายกุนโดกัน อะไรต่างๆนานานะครับโหดๆทุกตัวนะครับ ตัวจริงกับตัวสำรองเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ prediction ส่วนตัววันนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทำไมถึงเลือกเชียร์แมนยู ผมมองว่ามันเป็นโอกาสสุดท้ายของโซชานะครับ หลังจากที่เขาแพ้ลิเวอร์พูลมา ห้า ประตูต่อศูนย์เนี่ย โซชาเหมือนเป็นข่าวเลยนะครับ ว่าเขาได้โอกาสอีก สาม นัดสุดท้าย คือเกมที่เจอกับสเปอร์ เจอกับอตาลันตาและเกมนี้นะครับ เป็นตัวพิสูจน์อนาคตของเขาว่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะไปนะครับ ผมเชื่อว่าเขาต้องได้บทเรียนอะไรบางอย่างในการเล่นกับลิเวอร์พูลนะครับ การจัดแท็กติก การปิดพื้นที่ การเจอกับทีมที่เล่น pressing เก่ง แล้วก็ตัวต่อตัวเก่งเนี่ย น่าจะได้บทเรียนอะไรบางอย่าง น่าจะต้อง นำมาแก้ไข ผมมองว่าเกมเนี้ยแมนยูคงไม่ไปเปิดแลกเหมือนกับเกมที่เจอลิเวอร์พูลแล้วคงไม่ปล่อยให้ผู้เล่นต้องเจอกันตัวต่อตัวอะไรประมาณนี้คงคงคงไม่เลยครับ เพราะมันโดนมา ห้าศูนย์ เนี่ย ถ้าเกิดเป็นการเล่นลักษณะเดิม ผมมองว่ายับ ผมผมแมนซิตี้ไม่ต่างอะไรจากลิเวอร์พูลเลยครับ ยิ่งเกมรุกนี่อาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าด้วยความเขี้ยวความอะไร ความสม่ำเสมออาจจะมีมากกว่าลิเวอร์พูลด้วยซ้ำผมมองว่าวันนี้ถ้าแมนยูเปิดแลกสภาพเดิมครับ ตามสภาพแน่นอนครับผมแต่ผมเชื่อว่าเขาคงไม่ทำอะไรแบบนั้นครับ แล้วแล้วหนึ่งตัวหนึ่งอย่างที่น่าจับตามองมากเลยคือ ส่วนตัวของผมเป็นฟอร์มการเล่นของมาคารัสฟอร์ดครับมาคารัสฟอร์ดเนี่ยหลังจากกลับมาจากอาการบาดเจ็บเนี่ย รู้สึกว่ามีความกระหายที่จะทำประตูแล้วก็ มันมันเหมือนมีมันเหมือนไปได้ buff อะไรมามีพลังแฝงอะไรบางอย่างครับ ก็เชื่อว่าเล่นรับและโต้กลับรัชฟอร์ดน่าจะทำได้ดีนะครับรวมไปถึงผู้เล่นผู้เล่นตัวอื่นที่มีความเร็วนะครับเมสันกรีนวูดหรือเจดอนซานโช ก็สามารถเปลี่ยนเกมรับให้กลายเป็นเกมรุกได้รวดเร็วอยู่นะครับยิ่ง ถ้าเกิดได้บอลโยนยาวหรือว่าได้จังหวะ counter attack ตัวต่อตัวพวกนี้น่ากลัวอยู่แล้วนะครับเมสันกรีนวูดและเจดอนซานโชประกอบกับการได้เล่นในบ้านด้วยผมมองว่าต้องเรียกศรัทธาแฟนบอลอย่างแน่นอนครับศึกแห่งศักดิ์ศรีแบบนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผม